จริง
วัดกลาง
นี่ไงนี่วัดวัดทางอุทยานนี่ไง
เอาเลยนี่เลยขับตามเข้าไป
ชื่ออะไรอ่ะ
นี่คือปล่อยมาจากต้นทาง มีวันหนึ่งละสองรอบ คนละสองร้อยห้าสิบ แล้วไปรับกลับบ้าน ไปแม่น้ำ ย้อนแสงเลย
ใช่มันย้อนแสง
เขาเป็นปลามังสวิรัติด้วยอ่ะ
เยอะมาก ปากพวง นั่นแหละซื้ออย่างไกลแต่ด้วยแต่มันมัน
หมดแล้วเหรอ
มัน
โอเคไป
มันพวง
ให้คนอื่นเขาบ้าง
เขาเรียกเขาเรียก
งั้นช้าๆไม่เป็นไรไม่ต้องแวะก็ได้
แล้วเราจะไปวัดเหรอ
เราเดินเล่น เดี๋ยวมาดูของซื้อช้อปปิ้ง แล้วก็จะเดินกลับ โอเค
ซากุระ
ของจริงหรือเปล่าอ่ะ
ใช่ใช่ซากุระญี่ปุ่น
โอ้ย
สบายแล้ว แล้วขึ้นต่อไปเลยเนาะ
ได้เลยค่ะตรงไปเลยพี่มอตรงไปเลย
ชนเลยโรงแรมเนี่ยแบบเก็บกาแฟแบบ
มีดอกซากุระด้วย ดอกจริงเปล่าดูดีๆ
จริงจริง
ทิชชู่ เห็นไหมล่ะ
น่ารักนะ
อยากสวยๆอย่างนั้นน่ะ
แต่พี่มอเดินไปไหนแล้วเนี่ยไม่อยากปองเหรอร้อนๆเนี่ยนะ
กินข้าวบุงา ใช่ โอ้โห มัน มันพองขึ้นเนาะ
ใช่มันพอง เหมือนเวลาย่างโมจิอะ
หรือเขาพายักษ์เหมือนกันนะลงเรือแล้วค่ะลงเรือแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ
หกโมงซะเนาะ ไหวไหมกบ
กบอยู่หน้ากบกบโน่น กบไปได้เปล่ากบ กบลองลมรั่วกบ
กบตกตูม
เจ็ดโมง โอ้กบเดี่ยวเลย เนาะอีกหน่อยของก็ต้องมีอีกแล้วล่ะโฮมโปรเนี่ย เจ็ดโมง พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้นดีเลย โอ้โห
ไม่ไม่ไม่อับอายเลยสนุก
เออ <laughs> เธอเป็นสาว entertain ได้ทุกที่ อย่าเดินมากนะ
ประธานเหล่านี้นะคะ
เดี๋ยวตกนะ เจ้าของ entertain ด้วยตัวเองเลย
ประธานเหล่านี้ค่ะ
เรือใช้แรงทุกคนนะคะ ยี่สิบนาที น้องกล้ามขึ้นแน่
มาเที่ยวได้
อายตรงไหนวะ แต่เหมือนอยู่เวียดนามนะ อยู่เมืองมรดกโลก เว
เว้
แต่เวไม่มีแม่น้ำ
งูเขาไปบ่ายงูใหญ่
อุ๊บล่ะอ่าเขาช่วยดันนะคะ ฉันจะต้องลำบากทำไม นั่นน่ะสิ อยากจะวนกลับไปหาแสง
ตื่นเต้นเหรอ
ทำไมอ่ะ เงามองถนน เมาแล้วเหรอ ไม่ไม่เมา
จะเสียวแทนใช่ไหม
เรานั่งรอ เรานั่งรออยู่ ถอดแว่นเอาลงข้างล่างหน่อยก็ได้เดี๋ยวเราจะดูไม่เหมาะสมเป็นขนม
อ๋อ พี่ก็จะเอา สายเดี่ยวไปเลย
เอ้ยลืมแต่ว่ามันก็กลายเป็นเข็มรองเท้า อย่าถ่าย อย่าถ่าย
นับด้วยสิ นับด้วยสิคะ
คุณก็เปลี่ยน คุณก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆสิคะ คุณก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆสิคะ คุณ
ทำท่าไม่ถูกค่ะ
เออ
ไม่ถูกค่ะ
เออ ส่งพระสำราญหน่อย ส่งพระสำราญหน่อย
อื่นแล้วก็
หน่อย
อื่นแล้วก็แบบ
แรง
แล้วก็แบบ
แรง
อารมณ์ อารมณ์แบบ อารมณ์แบบ
โอ้ยอารมณ์ดิยืนไม่โอ้ยอารมณ์ดิยืนไม่ได้เหยียบเหยียบ เดินยืนไม่ได้เหยียบเหยียบ เดินไม่ได้ เหยียบ เดินไม่ได้
เจ้ากริ เจ้ากริยาไม่เรียบร้อยจริง
ใช่
ตีคนนี้ชอบตีเรา ก็ตีเรา ก็พี่เป็นคนไทยยกไปตีคนที่พี่เป็นคนไทยยกไปตีคนที่ยศใหญ่กว่าไม่ได้ที่ยศใหญ่กว่าไม่ได้
เก็บทำไปเรื่อยๆเก็บทำไปเรื่อยๆ
ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนง่ายเลยนะเนี่ย
ไม่ได้วิ่งไปเปลี่ยนได้เลยนะ
แต่ความ แต่ความฮาคือ แต่ความฮาคือ
เรื่อยๆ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 เรื่อย
นาง นางสนองพระโอษฐ์ใส่แว่นดำนี่แหละอันนี้แหละคือ
ๆเรื่อย
มันก็ค่ะนั่นแหละ
ล้ำลึกมากอ่ะ
ๆนาบอดไง
<laughs>
เรื่อยๆเรื่อยๆ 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 อย่างนี้ถ่าย เรื่อยๆเลยเรื่อยๆเลยกดรัวๆให้ เออหนึ่งสองสาม มันเป็นหนึ่งสองสาม มันเป็นผิวอ่ะเมื่อกี้ ผิวผิว ผิวผิวเร็วๆเลย ผิวผิวเร็วๆเลย เออ เออ เออ